สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการนานาหยิบตังค์นะคะ วันนี้น้องมิ้นนะคะ อาจจะขยับซ้ายขยับขวาได้ยากนิดหน่อย แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องจนจบคลิป โดยที่ไม่ต้องตกใจว่าทำไมวันนี้น้องดูเกร็งนะ
<laughs>
เข้าสโลแกนก่อนน้องจะได้วอร์ม เพราะใดๆ
ในโลก
ล้วนหยิบตังค์จ้า อ่ะ วันนี้นี่ไหวใช่ไหม
ไว้สบายสบาย
เอาไหว วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอะไรดีความสุขเหรอ
พูดถึงความสุขดีกว่าเพราะว่าเราผ่านมาจะ3 เดือนแล
ใช่ก็อย่านับว่าหน้าสองเราสองคนดูฮอยหรือว่าดูเหนื่อย
้ ว
แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องความสุข
อ่ะ
ก็ย้อนแย้งนิดหน่อย แต่ว่าความสุขที่เราจะมาพูดกันไม่ใช่ความสุขในเชิงของการแบบสุขไปเรื่อยๆ ไม่มีธีม <laughs> เราต้องสุขแบบมีธีม
สุขแบบมีธีมว่ะ
ก็คืออะไรคะน้องมิ้น
ก็เลยอยากให้คนเราเนี่ยมีคนเราอะคนเรามีความสุขทั้งสุขกายสุขใจแล้วก็สุขเรื่องเงินนะ
คนเรา อืม ถึงแม้ว่าเมื่อกี้จะพูดไปแล้วว่าวันนี้เราสองคนอาจจะดูไม่ค่อยสุขกายเท่าไหร่เพราะดูเหนื่อย
ใช่ดูตาลอยตอนนี้
แต่ว่าสุขกายก็อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนอะ การกินอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การทำจิตใจให้ผ่องใสใดๆ
อ่า
ก็จะช่วยทำให้ร่างกายนั้นมีความแข็งแรง ต่อสู้กับโรคภัยต่างๆได้ รวมถึงตอนนี้โควิดก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะสำหรับสุขกาย ทีนี้สุขใจอ่ะสุขใจเป็นยังไง
สุขใจเนี่ยก็คล้ายๆกับคิดไม่ทัน
สุขใจก็คงเป็นเรื่องของการมองโลกไหมมุมมองที่มีต่อโลกไหม
บวกมันเลย
อาจจะเป็นมุมมองที่ดีมุมมองในแง่ดีมองโลกในแง่ดีหรือถ้าเราสองคนเนี่ยก็เป็นสายธรรมะนิดๆธรรมะใช่อาจจะเป็นเรื่องของการมีสติหรือเรื่องของการได้ฝึกฝนการฝึกจิตการฝึกสติต่างๆนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรก็ตามซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะสุขใจก็คือเรื่องของ
มีสติ
EQ
อ่า
หลายครั้ง
คนเราจะฉลาดอย่างเดียวไม่ได้
ถูก
เรา
ฉลาดยังยากเลยเพราะฉะนั้นเราข้ามไปที่ฉลาดทางอารมณ์ก่อนที่พูดก็คือสองคนนี้ไม่ใช่คนที่มี EQ ดีเลยแต่ว่าอยากให้ทุกคนมีแล้วดีก็คือการแบบรับมือกับปัญหาเนื้อมุมมองกับปัญหาหรือว่าการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น
ว่าถ้าเราเกิดปัญหาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะอยู่โดดเดี่ยวอาจเดียวได้
อืม อืม เออเพลงก็มาโฟร์มดว่ะ
อ่ะเรายังมีคนรอบข้างที่จะคอยสนับสนุนให้กำลังกายกำลังใจแก่เราหรือแม้กระทั่งกำลังเงินก็ตาม
เออ ใช่ใช่ใช่ ก็คืออยากให้เป็นคนที่แบบจิตดีอ่ะ หมายความถึงว่าไม่ใช่ว่าทำงานมีเพื่อนทุกคนก็บอกว่าอุ๊ยอีนี่แบบ <tsk> ไม่อยากคุยด้วยหรือว่าแบบโอ้คนนี้เป็นคนร้ายๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นคนแบบนั้นเนาะ
อ่ะพอพูดถึงคนร้ายๆบางทีเวลาเราโมโหเราอาจจะไม่รู้สึกว่า
อ่า ว่าเราเป็นคนร้าย
ใช่แต่คนรอบข้างจะรู้ว่าเรามีรัศมีของความแบบไม่น่าเข้าใกล้
ใช่ มืดดำใช่ใช่ใช่อันเนี้ยก็อยากให้พยายาม
อ่า
คือตอนแรกพี่ก็ไม่เข้าใจว่าแล้วถ้ายังไงก็ฉันเป็นคนแบบนี้ก็ฉันเป็นคนแบบแรงๆเท่ๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าบางมุมนะนี่คิดเองเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็คือการที่เราสามารถจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ความนึกคิดของตัวเองได้มันเป็นหนึ่งขั้นตอนของการที่แสดงให้เห็นว่าเราแบบ เราก้าวผ่านอะไรบางอย่างอะ
อ
เออหรือืเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหรือเราสามารถที่จะรับมือกับทั้งอารมณ์ตัวเองอารมณ์คนอื่นได้ดีอะไรเงี้ยก็แต่อันนี้เป็นเรื่อง
ม
ที่ต้องฝึกฝนเนาะ
มันเหมือนการชนะตัวเองในอดีต
อืมเออเออ
อ่า
เหมือนว่าปกติเคยเป็นคนแรงๆอะไรเงี้ยก็อ่ะแล้วแรงแล้วมันมีประโยชน์จริงไหมหรือว่า เราทำให้ผลลัพธ์มันคล้ายๆเดิมโดยที่เราไม่ต้องแรงขนาดนั้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องลองฝึกฝนกันดูแต่ละคนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยากให้แบบ การกระทำของเราก็ทำให้คนอื่นไม่โอเคอ่ะก็อย่าไปทำเลยละกันเนาะ
อ่าแล้วอย่างสุดท้าย
สุขเงิน
สุขเงิน
ถ้าจะให้เทียบนะพี่ให้เรียงลำดับอะพี่ว่าสุขเงินอะ ง่ายสุด
เพราะว่ามันเกิดจากการออกแรงของเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ทุกอย่างมันเหมือนว่ามันแบบ กำหนดได้มากกว่าสุขกายสุขใจสุขกายเราอาจจะดูแลสุขภาพดีแล้วเนาะ
อ่า
แต่เราแบบมีโรคร้ายอย่างเงี้ย ก็คืออ้าว
ปุ๊บปั๊บรับโชค
ใช่หรือว่าอ้าวอยู่ดีๆสะดุดหกล้มอย่างเงี้ยก็อ้าวฉันว่าฉันก็ดูแลร่างกายฉันดีแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็เกิดเหตุทำให้เราไม่ค่อยสุขกายได้ส่วนสุขใจก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือยาก
อืม
แต่ถ้าสุขเงิน ถ้าเราวางแผนดี มีขั้นตอนต่างๆชัดเจน พี่คิดว่าทุกคนน่ะสามารถทำได้ น้องมิ้นมองว่ายังไงในเรื่องสุขเงิน
อ๋อเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้มากที่สุด
อืมสำหรับพี่นะ
อ่าน้องก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะเพราะรู้สึกว่ามันเหมือนแบบสิ่งที่เราได้แน่ๆคือเหมือนเรารู้จำนวนเงินแน่ๆว่า
อืม เออ อืม
เราจะได้ประมาณเท่านี้แล้วเราก็จัดสรรปันส่วนสิ่งนั้นไปกับสิ่งต่างๆที่เราอยากทำจะเก็บจะไปลงทุนจะเอาไปผ่อนบ้านผ่อนรถเอาไปใช้จ่ายให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ
อืม อืม
เราก็บริหารจากตรงนั้นที่เรามีอยู่
อืมแต่ความผีอย่างหนึ่งก็คือ พอไม่สุขเงิน ก็จะไม่สุขกายและไม่สุขใจ
อ่า
เออซึ่งมันก็เลยงงว่าอ้าวก็ไหนเมื่อกี้บอกว่าสุขกายสุขใจยากใช่ไหม สุขเงินง่ายสุดแต่พอสุขเงินพัง
ทุกอย่างพังหมด
สุขกายสุขใจพังหมดเออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็ งงกับการที่อ้าวแล้วทำไมเราไม่เริ่มทำจากสุขเงินก่อน หรือว่าจริงๆแล้วมันต้องไปพร้อมกัน พร้อมแล้วกันนะแบบโลกในอุดมคติ
โหย น้องว่าจริงๆมันก็ยากนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนสุขเงินแล้วอย่างเงี้ย
เออ
น้องว่าสิ่งอื่นๆมันก็อาจจะตามมานะ
ไม่ได้เรียกตามมาพี่เรียกว่าอย่างที่เขาบอกว่าอะไรนะเงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างแต่พี่แค่รู้สึกว่าถ้าเราสุขเงินเราจะลดปัญหา บางอย่างได้
อ่ะก็จริงเพราะว่าถ้าคิดกลับกันว่าถ้าน้องเป็นคนแบบจิตดีมาก
เออ เออแต่ว่าเราแบบเป็นหนี้อย่างเงี้ย
โอ้โห แต่น้องไม่ได้แบบ
อืม
มีเงินไปซื้อข้าวอย่างเงี้ยน้องว่าจากจิตดีก็คือต้องเป็นจิต
เออ ก็คือไม่อิ่มใช่
แย่อะ
จิตดีก็คือไม่อิ่มไม่อิ่มก็คือกายพังอยู่ดีใจพังอยู่ดี
ใช่
เออก็มันคงเป็นวงจรคนก็ถึงเอามาแบบ3อันนะเนาะว่าที่เราบอกว่าเรามีธีมอะเนาะมันคงจะต้องแบบมีส่วนที่ทับซ้อนกันมีส่วนที่เกี่ยวเนื่องสอดคล้องกันไป
พยายามทำวงกลเวนออยเลอร์
แต่วันนี้ด้วยความที่เราต้องเข้ากับรายการนานาหยิบตังค์จะไม่พูดถึงสุขเงินก็ไม่ได้
ใช่
ถ้าจะ อยากสุขเงินมีขั้นตอนง่ายๆไหม
ขั้นตอนง่ายๆเหรอ
อืม
น้องว่า แค่ได้รับเงินมาแล้วก็ จัดสรรให้มันดีให้มันเหมาะกับตัวเอง
อืม
คือไม่อยากบอกสูตรตายตัวว่าแบบเฮ้ยพี่ต้องแบบเก็บเท่านี้นะพี่ต้องไม่เป็นหนี้เท่านี้คือส่วนตัวน้องอะน้องรู้สึกว่าทุกคนอะรู้อยู่แล้วว่าอะไรดีไม่ดี
อ่า
แม้กระทั่งจะเรื่องกายเรื่องใจเรื่องเงินก็แล้วแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าออกกำลังกายดีทุกคนรู้ว่าแบบ
อ่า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  อ่าอ่า
ไม่ไปด่าคนอื่นดีทุกคนรู้ว่าเก็บเงินดี
อืม อืม
บอกไปมันก็เท่านั้นอะ
อืม
ถ้าไม่ทำอะมันก็เท่านั้น ก็นั่นแหละง่ายๆก็คือแบบ
อืม
แบ่งเงินให้ดีละกันแบ่งให้มันเป็นส่วนๆให้ดีจะแต่จะแบ่งส่วนไหนมากส่วนไหนน้อยก็แล้วแต่
อืม อันเนี้ยก็เรียกว่าเป็น สุขเงินในอุดมคติของเราเนาะในกรณีที่วันนี้เราตั้งใจว่าอุ๊ยเดี๋ยวฉันจะสุขเงินแต่ในบางคนที่ตอนเนี้ยทุกข์เงิน
อ่า อืม
ประสบปัญหา อยากจะสุขเงินก็อย่าก็ขอบอกเลยว่า มันอาจจะสุขเงินช้ากว่าเพื่อนที่ปกติไม่ได้ทุกข์
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าวันนี้ติดหนี้ติดสินมีความทุกข์ทางการเงินแล้วเราจะไม่ได้แบบว่าลืมตาอ้าปาก จริงๆแล้วกระบวนการของการที่จะปลดหนี้หรือกระบวนการที่จะสร้างนิสัยใหม่ๆที่ไม่เป็นหนี้อ่ะเราก็สามารถจะทำได้ในทุกๆวัน
ทำได้น้องว่าไม่ว่าจะเป็นสุขด้านไหนหรือว่า
อืม อืม
ยังไงเนี่ยมันก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำเนี่ยแหละ
อืมเพราะว่าวันนี้เราอาจจะมาพูดว่าโอ้มาสุขเงินอะไรกันทุกวันนี้ฉันยังแบบหนี้สินล้นพ้นตัวอยู่เลย
เออมาแบบว่าอุดมคต
เออมาสุขิเงินไม่ได้คือมันอาจจะไม่ได้สุขเงินวันในวันพรุ่งนี้แต่ถ้าวันนี้เริ่มแบบเอาละฉันจะจัดการกับหนี้สินฉันยังไงตั้งสติดูซิว่าฉันมีหนี้อะไรบ้างฉันจะจัดการแต่ละก้อนยังไงมีมาตรการช่วยเหลือยังไงตรงไหนช่วยฉันได้บ้างโดยที่เราไม่วิ่งหนีมันอ่ะพี่คิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะปรับจากทุกข์กลายเป็นรู้สึกเฉยๆแล้ววันหนึ่งเราก็อาจจะสุขเงินก็ได้
อืม อ่ะน้องว่าเทียบกันแบบนี้
อืมอืม
วันที่เราจะทุกข์อ่ะเราก็ไม่ได้ทุกข์เลยอ่ะ
อืม มันค่อยๆมีเลเวลเนาะ
อ่ะทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆวันที่เราจะสุขก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้แบบ
เออ ก็ค่อย
การเป็นหนี้ก็เหมือนกันอะไม่ได้แบบ
เออ เออ
หนึ่งสองสามเป็นหนี้พึบ
อืมอืม
เราก็ ทยอยเก็บหนี้มาเรื่อยๆนึกออกไหมการที่เราจะปลดหนี้เราก็ทยอยเก็บเหมือนทยอย
เออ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  การที่ คุณจะมาถึงภาวะหนี้ล้นเนี่ยคุณไม่ได้มาง่ายๆ
ใช่
<laughs> เออเออเออ
การที่เราจะสุขใจหรือว่าอะไรหลายๆอย่างอะสุขกายแบบก็ต้องทุกอย่างมันต้องสม่ำเสมอ
มันก็จะต้องค่อยๆ เออ เออ เออ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
ทำเรื่อยๆอะมันก็ต้องดีขึ้นสักวันหนึ่งการที่เราแย่นะตอนนี้มันก็เกิดจาก
อืม อืม
สิ่งที่เราทำแย่มา
ค่อยๆเติมมาเออวันนี้พอเราแก้เราก็เลยต้องค่อยๆแก้มันเหมือนเวลาที่ปกติเรา
ในอดีตอยู่ดี
เออมันเหมือนเนาะร่างกายไม่สบายเพราะว่าเราใช้ร่างกายมาหนักหน่วง พอเราป่วยปุ๊บเราบอกเราอยากหายเลย
อืม ใช่
อยากหายเลยเนี่ยเร็วๆเลยพรุ่งนี้อยากจะหายเลยเนี่ยก็ใจะเย็นๆไหมกว่าจะเก็บ point ความป่วยมาแล้วอยู่ดีๆแบบโอ้มียาวิเศษแบบในหนังจีนอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่
อ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าน้องเนาะ
ว่าพี่นี่แหละ
อ๋ออ๋อโอเค
เออเนี่ยก็เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าทุกการกระทำมันส่งผลอะไรบ้างเรื่องหนี้สินเรื่องการบริหารจัดการเงินก็เช่นเดียวกันถ้าเราจัดการมาดีเตรียมตัวตัวเองมาดีมาตลอดมีการวางแผนการใช้จ่ายเก็บเงินเท่าไรใช้เงินได้เท่าไรเป็นหนี้ได้เท่าไร
อืม
มันก็เหมือนเราฟอร์มความแข็งแรงมา
อืม
แล้วเราก็จะมีความสุขแต่ถ้าระหว่างทางเราไม่ค่อยได้จัดการวันนี้เราป่วยเราต้องยอมรับว่าโอเคฉันป่วยแล้ว แล้วฉันจะค่อยๆหาย ซึ่งหมอที่จะรักษาความสุขเงินได้อะก็คือตัวเราเองถูกไหมคะ
ถูกน้องว่าคน ไม่ว่าใครจะเป็นกูรูที่ปรึกษานักวางแผนใครจะเรียกอะไรแล้วแต่
อืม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  เออแล้วแต่
น้องว่าเขาก็เป็นแค่ผู้ ชี้ทาง
อืม
หรือว่าแค่ผู้แนะนำว่าเออทำแบบนี้สิหนึ่งสองสามสี่แต่ในท้ายที่สุดเราก็ต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าเราอาจจะทำสามก่อน
อืม อืม
หรือเราอาจจะไม่ทำหนึ่ง
อืม
หรือเราจะไปทำห้าเลยอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเขาก็แค่แนะนำเราว่าเออทำแบบนี้สิแบบนี้ดี
อืม อืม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 
ทำแบบนั้นสิ แต่ในท้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นยังไง ตัวเราต้องเป็นคนตัดสินใจอยู่ดีว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไร
เออเนาะ เหมือนไปหาหมอหมอให้กินยาก็กินยาแต่การกินยาไม่ใช่เพียงอย่างเดียว
อืม
ที่จะทำให้หาย
ใช่หมอไม่ได้บอกหมอก็อาจจะบอกว่า
ต้องกินยาให้ครบเออ
อ่าต้องนอนให้เพียงพอนะต้องอย่าลืมกินน้ำนะ
เออเออ เออเออ
ปวดคอใช่ไหมอย่าลืมยืดเส้นนะก็คือหมอก็พูดไปเถอะก็เหมือนนักการเงินต่างๆที่พูดไปเถอะแต่ถ้าเราไม่ได้ทำมันก็เท่านั้นน่ะ
เพราะฉะนั้น เออ ก็เหมือนกัน เก็บเงิน ก็ไม่เกิดขึ้นอ่ะถูกจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดูแบบ simple เนาะง่ายๆก็เดี๋ยว พี่คิดว่าทุกคนทำได้ รวมถึงพี่ด้วยแต่ตอนเนี้ย โฟกัสเรื่องกายมากกว่า
ตอนนี้น้องโฟกัสเรื่องจิต
เรื่องเงินชินละ เออเรื่องจิตเนี่ย
จิตน้องก่อน
แต่ละคนก็ดูไม่ค่อยปกติแต่ว่า
ใช่ตาลอยดูดิ
คนที่ subscribe รายการเราก็
ก็น่าจะขายเรา ก็คือสวย นะคะดิฉันเริ่มขยับคอมากเกินไป
ใช่สวยและรวยมาก ใช่คุณอย่าขยับคอมากเดี๋ยวคุณจะหันมาอีกทีแล้วคุณก็คือล้มไปเลยฉันก็กรี๊ดออกเอาออกในคลิปเลยกรี๊ดแตก อย่าลืม balance ความสุขกายสุขใจและสุขเงินเพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างไปด้วยกัน
ก็ยังพยายามทำวงกลมเวนออยเลอร์อยู่
เออ เวนออยเลอร์แต่ใดๆในโลกล้วนหยิบตังค์
แน่นอน
ก็ว่าไม่ได้จริงๆ
สโลแกนเขาดี
เออสโลแกนเขาดีจริงนะ
ขาดอย่างเดียว
คนดูใช่
รายการยังไม่ดัง
ใดๆแล้วถ้าวันหนึ่งใครไปดูรายการชื่อนานาหยิบตังก็ไปบอกเขาเลยนะว่าฉันตามเพจนี้มา
อ่า ให้มาขอลายเซ็นใครเป็นคน Subscribe คนแรก
ให้มาขอ บอกว่า
ดิฉันจะให้ไปเลย
ไม่พี่หมายถึงว่ามีคนอ่ะเขาก๊อปปี้ชื่อรายการอ่ะ
ฮะ
ถ้ามีคนเขาก๊อปปี้ชื่อรายการไปบอกเขานะว่ารายการนี้มีนานแล้ว
มีคนก๊อปปี้จริงเหรอ เฮ้ย
ไม่รู้
นี่เราดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เขาไม่รู้ว่าเรามีไง
อ๋อ คือเขาไม่รู้ว่ามีตัวตนอยู่
ใช
เขาก็เลยก๊อปปี้ไป
่ ถูกเพราะฉะนั้นไปบอกเขานะว่ารายการนี้มีนานแล้วแค่ไม่มีคนดู
อ๋อ อ๋อ ก็ฝากฝังกับท่านผู้ชมไป
ใช่
ด้วยนะ
ไปช่วยแก้ไขนะอ่ะ <sighs> ใดๆในโลก
ล้วน หยิบ ตัง
จริงอ่ะพอไม่พูดแล้วถอนหายใจอ่ะ สงสัยว่าฉันไม่ค่อยสุขเงินนะไปหาวิธีทำให้สุขเงินก่อน
ได้เลย
<laughs> สองคนจะรอดไหมไปก่อนนะไม่ค่อยดีเลยสวัสดีค่ะ